ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ากลุ่มคนที่อยู่ห่างไกลที่สุดในโลกนั้นเขาอยู่กันที่ไหนในมุมโลกและใช้ชีวิตกันยังไง ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปรู้จักกับเกาะตริสตันดากุนยาเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่ถูกยกให้เป็นชุมชนที่ไกลจากอารยธรรมมากที่สุดในโลกด้วยระยะทาง 2,800 กิโลเมตรจากแอฟริกาใต้และ 3,360 กิโลเมตรจากอเมริกาใต้ เกาะนี้ถูกโอบล้อมด้วยน้ำทะเลกว้างใหญ่ มีที่ราบเล็กๆทางตอนเหนือที่เป็นจุดเดียวที่ชาวเกาะตั้งถิ่นฐานได้ ปัจจุบันมีผู้คนอาศัยอยู่บนเกาะ 233 คนในดินแดนอันห่างไกลสุดขอบโลก แต่ทว่า Tristan da Cunha กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวและวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร สนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ ครบจบในที่เดียว พร้อมทางเลือกสบายๆ ด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้ โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อน สะดวกสุดๆไปเลยครับ 1. การเป็นอยู่ที่โดดเดี่ยวท่ามกลางมหาสมุทร Tristan da Cunha เกาะเล็กๆในมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ เกาะนี้คือเกาะที่มีคนอยู่อาศัยที่ห่างไกลที่สุดในโลก ห่างจากแอฟริกาใต้ 2,800 กิโลเมตร และจากอเมริกาใต้ 3,360 กิโลเมตร ไกลจนแทบจะหลุดขอบโลก การเดินทางไปเกาะนี้ไม่ง่าย เพราะไม่มีสนามบินหรือท่าเรือใหญ่ ต้องใช้เรือประมงหรือเรือขนส่งสินค้าเท่านั้นซึ่งมีเพียง 6 เที่ยวต่อปีจากแอฟริกาใต้ และใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 วัน นักท่องเที่ยวจึงต้องวางแผนล่วงหน้าและขออนุญาตจากผู้ดูแลเกาะก่อน เกาะนี้เป็นเกาะภูเขาไฟที่ดับแล้ว มีประชากรอาศัยอยู่เพียง 230-250 คนบนที่ราบเล็กๆทางตอนเหนือ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่ตั้งถิ่นฐานได้ ส่วนใหญ่ของเกาะเป็นภูเขาสูงชัน โดยจุดสูงสุดคือ Queen Mary's Peak อยู่บริเวณกลางเกาะ ซึ่งมักมีเมฆปกคลุม อากาศชื้น ฝนตกบ่อย ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย Tristan da Cunha เป็นดินแดนโพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร มีพื้นที่คุ้มครองทางทะเลใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ ครอบคลุม 700,000 ตารางกิโลเมตร โดย 91% เป็นเขตห้ามล่าสัตว์หรือทำกิจกรรมทางทะเล เพื่อปกป้องระบบนิเวศทางทะเล 2. ประวัติศาสตร์และการตั้งถิ่นฐาน หมู่เกาะ Tristan da Cunha ถูกพบครั้งแรกในปี 1506 โดยนักสำรวจชาวโปรตุเกสชื่อตริสตาวดากุนยาและตั้งชื่อเกาะนี้ตามชื่อตัวเอง แต่ในตอนนั้นคลื่นลมแรงเขาจึงไม่สามารถขึ้นฝั่งได้ จนทำให้การขึ้นฝั่งครั้งแรกที่ยืนยันได้เกิดขึ้นในปี 1643 และมีการสำรวจเต็มรูปแบบครั้งแรกในปี 1767 โดยนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส ก่อนที่เกาะจะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษว่า Tristan da Cunha การตั้งถิ่นฐานเริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 19 โดยโจนาธานแลมเบิร์ตชายที่อ้างว่าเกาะนี้เป็นของเขา ต่อมาในปี 1816 สหราชอาณาจักรเข้ามาผนวกเกาะเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกใช้เป็นฐานช่วยนโปเลียนหนีจากเซนต์เฮเลนาหรือถูกสหรัฐใช้ในสงคราม จากจุดนี้เองชุมชนถาวรบนเกาะก็ถือกำเนิดขึ้น ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เกาะกลายเป็นสถานีสัญญาณลับของกองทัพเรืออังกฤษ ชื่อ SMS Atlantic Eye เพื่อสอดแนมเรือดำน้ำเยอรมันทำให้เกิดการพัฒนาโรงเรียน โรงพยาบาลและร้านค้า อีกทั้งเกาะนี้ยังเคยเป็นที่พักของนักล่าวาฬ แต่หลังจากที่คลองสุเอซเปิดในปี 1869 เกาะนี้ก็ค่อยๆถูกตัดขาดจากโลก เพราะไม่จำเป็นต้องเป็นจุดแวะพักในการเดินทางจากยุโรปไปเอเชียตะวันออกอีกต่อไป 3. ชีวิตของชาวเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลก ชาวเกาะ Tristan da Cunha อาศัยอยู่เป็นนิคมหลักที่รวมคนเกือบทั้งหมดไว้บนที่ราบที่เรียกว่า Edinburgh of the Seven Seas ชาวเกาะเรียกสั้นๆว่า The Settlement พื้นที่นี้เกิดจากตะกอนภูเขาไฟทับถมกัน มีบ้านเรือนราว 80 หลัง และหลังคาส่วนใหญ่เป็นสีแดงและน้ำเงิน ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน เช่นโรงเรียนเซนต์แมรี่ที่สอนเด็กจนถึงอายุ 16 ปี โรงพยาบาลเล็กสำหรับการรักษาเบื้องต้น โบสถ์และร้านค้าขายของจำเป็น ชุมชนตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ทำให้ชาวเกาะเข้าถึงทะเลได้ง่าย ชีวิตของชาว Tristan da Cunha ผูกพันกับการประมง โดยเฉพาะการจับกุ้งมังกรที่ส่งออกไปญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา เป็นรายได้หลักของเกาะกว่า 80% กุ้งมังกรจึงปรากฏอยู่บนธงประจำเกาะด้วย นอกจากนี้พวกเขายังมีที่ดินพิเศษที่เรียกว่า Potato Patches สำหรับปลูกมันฝรั่ง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจและอาหารหลัก และยังเลี้ยงแกะกับวัวเพื่อเอาเนื้อและขน นอกจากประมงและการเกษตร การขายแสตมป์และของที่ระลึกเป็นแหล่งรายได้สำคัญของเกาะนี้ ด้วยความห่างไกลและเอกลักษณ์ของเกาะ แสตมป์จากที่นี่จึงเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมทั่วโลก มักสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และวัฒนธรรมของเกาะ เช่น ภาพนกอัลบาทรอส เพนกวินร็อกฮอปเปอร์ หรือเหตุการณ์สำคัญอย่างการปะทุของภูเขาไฟ ความหายากของแสตมป์จากเกาะนี้เกิดจากจำนวนพิมพ์ที่จำกัด และการเดินทางไปรษณีย์ที่ใช้เรือจากเคปทาวน์เพียงไม่กี่เที่ยวต่อปี รายได้จากการขายแสตมป์จะถูกนำไปพัฒนาโรงเรียน โรงพยาบาล และโครงสร้างพื้นฐานบนเกาะ 4. การปะทุของภูเขาไฟทำให้เกาะร้างไป 2 ปี ในปี 1961 เกิดเหตุการณ์สำคัญครั้งแรกในรอบศตวรรษที่บังคับให้ชาว Tristan da Cunha ต้องละทิ้งบ้านเกิด เมื่อเกิดการปะทุของปล่องภูเขาไฟขนาดเล็กที่อยู่ใกล้กับยอดเขา Queen Mary's Peak ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ลาวาและเถ้าถ่านที่พุ่งออกมาคุกคามความปลอดภัยของชุมชนโดยตรงทำให้ชาวเกาะทั้งหมด 264 คนต้องอพยพออกจากเกาะ โดยได้รับความช่วยเหลือจากเรือประมงกุ้งมังกรท้องถิ่น ก่อนจะไปยังเคปทาวน์ในแอฟริกาใต้ ต่อมาชาวเกาะถูกย้ายไปตั้งถิ่นฐานชั่วคราวที่อังกฤษใกล้กับเมืองคลาวช็อตและในปีต่อมาคณะสำรวจของ Royal Society รายงานว่านิคมหลักของเกาะรอดพ้นจากความเสียหายรุนแรงชาวเกาะส่วนใหญ่จึงตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตตามเดิมที่บ้านเกิดในปี 1963 ขณะที่บางคนเลือกอยู่ที่อังกฤษต่อ 5. ประเพณีวันจับหนูกับการเล็มขนแกะประจำปี เกาะตริสตันดากุนยามีประเพณีแปลกที่บอกเล่าชีวิตของชาวเกาะได้ดีเริ่มจากวันจับหนูหรือ Ratting Day ที่จัดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิของทุกปีเพื่อกำจัดหนูที่สร้างปัญหาให้กับแปลงมันฝรั่ง หนูพวกนี้มากับเรืออับปางตั้งแต่ปี 1882 และไม่มีศัตรูตามธรรมชาติในวันจับหนูผู้ชายบนเกาะจะแบ่งทีมออกล่าหนูกับสุนัขตั้งแต่เช้าเมื่อถึงตอนเย็นทุกคนจะนำหางหนูมานับและวัดความยาวเพื่อให้กรรมการตัดสินหาผู้ชนะ อีกเทศกาลที่น่าสนใจคือวันเล็มขนแกะซึ่งจะจัดก่อนคริสต์มาสทุกปีแกะที่นี่เลี้ยงทั้งบนที่ราบและบนเขาเป็นส่วนหนึ่งของการเกษตรวันนั้นเริ่มงานตั้งแต่เช้าผู้ชายจะพาแกะลงจากเขาแต่ละครอบครัวจะมีกรงเล็กๆไว้ใส่แกะของตัวเองขนที่ตัดได้เอาไปปั่นด้ายถักเสื้อผ้ารวมทั้งอาหารจานโปรดของชาวเกาะเช่น stuffed roast mutton หรือแกะยัดไส้ย่างก็มักปรุงในช่วงนี้หลังจากตัดขนเสร็จแล้วแกะจะได้รับการรักษาด้วยยาป้องกันแมลงวันจากฝ่ายเกษตรและจบลงด้วยการจัดบาร์บีคิวกันภายในครอบครัวประเพณีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของช่วงวันหยุดยาว3สัปดาห์ช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่แสดงถึงความสามัคคีของชาวเกาะที่อยู่ไกลสุดขอบโลก ในวันส่งท้ายปีมีประเพณี Old Year's Night ที่ผู้ชายจะแต่งชุดแฟนซีสยองขวัญใส่หน้ากากที่ทำเองเดินเคาะประตูตามบ้านสร้างความครึกครื้นให้กับเกาะในวันส่งท้ายปี 6. ชีวิตที่ไม่ได้พึ่งพาอินเทอร์เน็ต ชีวิตบนเกาะตริสตันดากุนยาถูกหล่อหลอมจากความโดดเดี่ยวและธรรมชาติรอบตัวความห่างไกลทำให้ชาวเกาะพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตบนเกาะมีจำกัดมากอีกทั้งยังช้าและไม่เสถียรแม้จะมีการพัฒนาอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink ที่เริ่มใช้งานในปี 2024 แต่บ้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตส่วนตัวอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi มีให้บริการที่คาเฟ่ของเกาะและในบางหน่วยงานของรัฐบาลเท่านั้น ทีวีของชาวเกาะมีเพียงช่องเดียวออกอากาศจากแอฟริกาใต้ผ่านดาวเทียมเป็นช่องทางเดียวที่เชื่อมชาวเกาะกับโลกภายนอกนอกจากนี้เกาะยังไม่มีสัญญาณมือถือการสื่อสารไกลๆต้องใช้วิทยุหรือโทรศัพท์บ้าน ที่น่าสนใจคือบนเกาะมีหนังสือพิมพ์ประจำเดือนที่คอยบอกเล่าทุกเรื่องราวของเกาะให้ทุกคนในชุมชนได้รู้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นข่าวการเกิดการจากไปวันเกิดการเคลื่อนไหวของผู้นำเกาะหรือแม้แต่ข่าวการออกแสตมป์ชุดใหม่ทำให้แม้ในวันที่เรือไม่มาเยือนหรืออินเทอร์เน็ตล่มชาวเกาะยังคงรับรู้เรื่องราวของกันและกัน 7 มีนามสกุลหลักเพียง 7 นามสกุลเท่านั้น เกาะตริสตันดากุนยามีประชากรราว 233 คนตามข้อมูลในปี 2025 แต่ที่น่าสนใจคือมีนามสกุลหลักเพียง 7 นามสกุลเท่านั้น ชาวเกาะสืบเชื้อสายมาจากผู้ตั้งถิ่นฐานดั้งเดิมจากสกอตแลนด์ อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา และอิตาลี ด้วยความห่างไกลและการแต่งงานกันเองในชุมชนทำให้ 7 นามสกุลนี้ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ และด้วยเหตุนี้เองชาวตริสตันที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก เลยมีสำเนียงและคำศัพท์ที่ไม่เหมือนใคร ผสมผสานจากวัฒนธรรมหลากหลาย เช่นสำเนียงสกอตแลนด์และดัตช์กลายเป็นเอกลักษณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน วิถีชีวิตเรียบง่ายและความสงบสุขบนเกาะที่โดดเดี่ยวแห่งนี้ ดึงดูดให้ผู้คนอยากย้ายเข้ามาเพื่อตั้งถิ่นฐานมากมาย แต่เกาะไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกซื้อที่ดินหรือตั้งถิ่นฐาน โดยการย้ายเข้ามาอยู่ถาวรได้ต้องมีความสัมพันธ์ทางครอบครัวกับชาวเกาะเท่านั้น การทำงานชั่วคราวสำหรับคนภายนอก เช่นแพทย์หรือที่ปรึกษาทางการเกษตร ถูกจำกัดไว้ที่สัญญาเพียง 2 ปี ชาวตริสตันดากุนยาอยู่บนเกาะที่ห่างไกลที่สุดในโลก แต่ไม่เคยโดดเดี่ยว พวกเขามีวัฒนธรรมและประเพณีที่แน่นแฟ้น เหมือนครอบครัวใหญ่ที่ทุกคนรู้จักกัน ถึงขนาดที่ไม่จำเป็นต้องล็อกประตูบ้าน สังคมบนเกาะนี้ปราศจากความขัดแย้งและการแข่งขัน ซึ่งทำให้หลายคนมองว่าที่นี่เป็นยูโทเปียอย่างแท้จริง